ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารีวิว Mercedes-Benz GLA สองร้อย AMG Dynamic ราคาจำหน่าย สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเกรดเดียวสำหรับ The New GLA ไม่ต้องรอตัว สองร้อยห้าสิบ ซื้อตัว สองร้อย ได้เลย แพ็กเกจในการตกแต่งเป็น AMG มาเลย ทั้งภายนอกและภายใน The New GLA เป็นโฉม ซี เค ดี ประกอบในประเทศ ราคาจำหน่ายก็เลยออกมาดี หัวใจในการขับเคลื่อนใช้เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch เจ็ด สปีด ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็ถือว่ารอบกลางๆ แบบนี้ก็น่าจะประหยัดน้ำมัน แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาตั้งแต่รอบต่ำที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ทาง Mercedes-Benz แจ้งสเปคเคลมตัวเลขไว้นะครับ ในเรื่องของอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นเอง ทางโรงงานปล่อย top speed มาถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นนะครับ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงทาง Mercedes-Benz แจ้งมาอยู่ราวๆ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็เป็นรถที่แบบว่าใช้งานได้ประหยัดเดินทางไกลได้นะฮะ ถ้าดูจากขนาดของบอดี้สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบเทอร์โบ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี บล็อกนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องยนต์สากลเหมือนกันนะครับ ใช้ในรถยนต์ Mercedes-Benz ขนาดเล็กหลายๆรุ่น ทั้งที่จำหน่ายในเมืองไทยรวมถึงตัวที่นำเข้าแล้วก็มาขายในเมืองไทยด้วย อย่างในตัว a200 รหัสโมเดล วี หนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้ หรือรุ่นที่เคยนำมารีวิวก่อนหน้านี้นะครับ The New จี แอล บี รหัสโมเดล เอ็กซ์ สองสี่เจ็ด ก็ใช้เครื่องบล็อกนี้เช่นกัน ส่วน The New GLA รหัสโมเดล เอช สองสี่เจ็ด นะก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้แหละนะครับเรียกได้ว่าในอนาคตในเรื่องของการดูแลของช่างนอกศูนย์ก็จะทำได้เช่นกันนะครับ เพราะเครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน หรือแม้แต่อะไหล่ในการ maintenance ก็จะถูกด้วย อาจจะต้องเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ถ้าเพิ่งจะมาจับตัว Mercedes-Benz เห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ GLA นะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเท่านี้เองได้รถบอดี้ขนาดนี้ สมรรถนะก็โอเคความหรูหรา หรือตัว GLA สองร้อย เนี่ยมีtrim เดียวก็คือ AMG Dynamic นะฮะมันหล่อเลยนะครับอาจจะมีแค่แบตเตอรี่นะครับที่อาจจะต้องใช้ของศูนย์หน่อย หรือเปลี่ยนเองก็ต้องสเปคเนี่ยพวกตามเขาเลยนะครับวาต้าประกอบจากเยอรมนีนะครับนี่ Made in เยอรมนีนะครับติดรถมาตัวนี้ แปดสิบ แอมป์ด้วยนะครับซื้อศูนย์ก็หลายตังค์แต่คือตอนอยู่ในศูนย์เขาก็มีส่วนลดมีอะไรเงี้ยแต่วาต้าเขาก็มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยเช่นกัน อะไรพวกนี้นะครับที่จะต้องดูว่าควรจะเป็นสเปคที่ตรงกับ alternator หรือที่เราเรียกไดชาร์จเนี่ยมันต้องเป็นสเปคของเขานะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ maintenance ปกติ ให้โช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามา หนึ่ง ตัว ผมดูแล้วก็ ก็โอเคนะครับ ถ้าคิดว่า ไม่เพียงพอก็ลอง modify เอานะแต่ใน a สองร้อย เนี่ยเขาก็ให้ขาเดียวแบบนี้แหละ มิติตัวถังของ The New GLA ใหญ่ขึ้นทุกมิติถ้าเทียบกับ GLA เดิม ความยาวจากหน้าถึงหลัง สี่จุดสี่สาม เมตร ความกว้าง หนึ่งจุดแปดสี่ เมตร และความสูง หนึ่งจุดหก เมตร ถ้าเทียบกับ GLA เดิมนะฮะที่ขายไปเยอะมากแล้วก็เห็นรูปลักษณ์เนี่ยสปอร์ตเป็น crossover ก็จริง แต่ก็คือมีความสปอร์ตไม่ค่อยสูงเนี่ยตัวนี้สูงกว่าตัวเดิม สิบ เซนติเมตร เรียกได้ว่าสูงกว่าเดิมเยอะมากๆนะฮะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยจากความเป็น crossover ที่ยังใช้แชสซีตัวเดียวกันกับตัว A เนี่ยแต่ก็มีความเป็น เอส ยู วี เยอะอยู่ เพราะ body เนี่ยสูงใหญ่กว่าเดิม ภายนอกนะครับก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยว มีความหรูหรา คราวนี้จะไม่เหลี่ยมคมอะไรชัดเจนแล้ว ก็จะเห็นว่ารูปทรงมันจะอวบอันพอสมควรโดยเฉพาะตัวสีขาวตัวนี้ กระจังหน้าเป็น diamond grille แล้วก็มีคาดตรงกลางนะครับแบบสปอร์ตโลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ดาวสามแฉก ตกแต่ง AMG รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะที่เห็นมีหลายจุด นอกจากในเรื่องของการกะระยะแล้ว ยังมีระบบช่วยนำรถเข้าช่องจอดแบบอัตโนมัติ จอดแบบ parallel นะฮะแบบจอดขนานก็ได้สแกนหาช่องจอด เสร็จแล้วก็สามารถถอยรถเข้าช่องจอดได้ด้วย เลยมีเซ็นเซอร์เข้ามาให้เยอะหน่อย แต่ถ้ามาดูรถคันจริง จะเห็นตัวนี้ที่สะดุดตาหน่อย อยู่เหนือโลโก้เนี่ยแล้วเขาปิดไว้ไม่มีอะไรนะครับ ดูรูปทรงก็คือกล้องรอบคันนั่นแหละ แต่สเปคที่ขายในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้ามา อาจจะเป็นตัวส่งออกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าตำแหน่งนี้เขาจะปิดไว้ที่กระจกมองข้างเช่นกัน แต่ก็โดดเด่นไปหน่อยเนาะ แต่ไม่มีกล้องรอบคันแค่นั้นเอง โคมไฟหน้าอลังการมาก ๆสำหรับ The New GLA เป็น แอล อี ดี High Performance ที่จัดเต็มไฟ Daytime Running Light ให้มา สอง เส้น ไม่ได้ให้เส้นเดียวเหมือนซีดานที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ และการทำงานเวลาวิ่งยามกลางวันนะครับ ไฟ Daytime Running Light จะติด สอง เส้นบนล่าง และถ้าเปิดไฟหรี่จะ dim ลงลดความสว่างลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งบนและล่างทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ หรือถ้าเปิดโคมไฟใหญ่ตัว Projector Lens แอล อี ดี ก็จะติดเป็นแสงสีขาวสว่าง Daytime Running Light ที่ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ก็ยังติดทั้งบนและล่าง ส่วนไฟสูงนะครับคือหลอดข้างหน้าเป็นหลอด แอล อี ดี เช่นกัน และในยามที่เปิดไฟเลี้ยว ไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี Tube เส้นข้างบนเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองอำพันทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคม เรียกได้ว่าหรูหราราคานี่ก็น่าจะแพงพอสมควรสำหรับโคมชุดนี้ การตกแต่งของ GLA ก็เป็นเหมือน crossover มีซุ้มล้อสีดำติดตั้งเข้ามาก็ให้ความรู้สึกแบบว่าลุยได้นิด ๆ มีชุดกันกระแทกเป็นพลาสติกสีดำรอบคัน แต่ก็ไม่ใช่รถลุยอะไรนะครับ เป็นรถขับหน้า เน้นการขับขี่ในเมืองต่างจังหวัดท่องเที่ยวได้ ในเรื่องของความนุ่มสบายมีอยู่แล้วนะฮะ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ถ้าเทียบกับในราคาใกล้กัน ถ้าเป็นตัวซีดานอย่าง A-Class ตัวใหม่ a สองร้อย ตอนนี้ช่วงล่างด้านหลังเป็นคาน ล้อเป็นล้อ AMG มาให้เลยนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้ว ห้า ก้านคู่ ยางติดรถ สองสามห้า ห้าสิบ สิบเก้า ยางที่ให้มานะครับ ก็ไม่ถึงกับ เอส ยู วี อะไรนะครับ ก็เป็นยาง Passenger นี่แหละ ใช้ยาง รถเก๋งได้เลยสำหรับตัว GLA ยางชุดสองเนี่ยโหทางเลือกเยอะมากในส่วนของยางกลุ่มสปอร์ตผมว่าเข้าเลยกับตัวรถนะครับ มีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางอัตโนมัติติดตั้งมาให้เลย ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ตัวคาลิปเปอร์ก็มีการตกแต่งเป็นสัญลักษณ์โลโก้ Mercedes-Benz มาเลยก็ขับเดิมๆก็หล่ออยู่นะ ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ตัวมาตรฐานมีครบ เอ บี เอส อี เอส พี ที่เป็นไฮไลท์ก็คงจัดเต็มในเรื่องของระบบ Active Brake Assist รวมถึง Adaptive Brake ตัวสมองกลจะสั่งให้ตัวรถเนี่ยปั๊มแรงดันน้ำมันเบรกมารอ กรณีที่ถ้าคุณขับมาเร็วๆ เหยียบเบรกลงไป แต่น้ำหนักที่ให้ไปกับแป้นเบรกน่าจะไม่เพียงพอตัวรถเนี่ยจะมีการช่วยในการเบรก เรื่องของระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็ต้องชมเชยนะครับ แม้ว่าจะเป็น เอส ยู วี ตัวเล็ก แต่ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้อเนกประสงค์ ให้ระบบความปลอดภัยมาครบ จะขับเองจะให้คนในครอบครัวคนที่รักขับได้หมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างหรูหรา trim ในการตกแต่งนะครับ เป็นโครมแบบ hairline ทั้งบนและล่าง มีราวหลังคามาให้เลย แต่ก็น้อยคนนะจะเอา GLA ไปติดอะไรเยอะแยะ ส่วนใหญ่ก็เป็นรถใช้งานท่องเที่ยว ครอบครัวนั่งกัน สามสี่ คน มีระบบ Keyless Go กระจกพับอัตโนมัตินะเวลาจะเปิดรถก็จับที่มือจับได้เลย มีเซ็นเซอร์ทำในทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ Keyless Go อ่าท้ายของ GLA ใหม่สวยนะครับ ดีไซน์ได้สปอร์ตโฉบเฉี่ยว แล้วก็ดูมันใหญ่ดี เอ้ยไม่ใช่ Baby Benz เหมือนแต่ก่อนนะฮะ เห็นมีคำว่า A ต่อท้ายขึ้นมานะครับ แต่คือถือว่าคันใหญ่มาก ตัวโคมไฟท้ายขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีเหมาะกับตัวรถ มีการดีไซน์ แล้วก็จัดเรียงรูปลักษณ์ของตัวไฟเบรกได้อย่างหรูหราสวยงาม เป็น แอล อี ดี ที่วิ่งอยู่ข้างใน เวลาที่เบรกเนี่ยดูมันมีมิติเหมือนมันลอยอยู่ข้างในนะครับ สวยมากๆ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี ชัดเด่นสวยงาม ลองดูครับผมว่าทำออกมาได้ลงตัวดูดีมาก กระจกบานหลังขนาดใหญ่ท้ายตัดเล็กน้อย ก็ได้ในเรื่องของรูปลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็เหมือน เอส ยู วี แท้ๆ ด้านล่างนะครับกันชนท้ายเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำกันรอย แล้วก็มีการตกแต่งเป็น diffuser นะฮะ แล้วก็ตกแต่งเนี่ยครับลักษณะแบบ เอ เอ็ม จี แต่ท่อไอเสียเนี่ยมีท่อเดียวอยู่ด้านล่าง สองตัวนี้เนี่ยเป็นดีไซน์เฉยๆก็เหมือนท่อไอเสียออกคู่ แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยไม่มีอะไร เปิดประตูบานที่ ห้า ขึ้นมาก็จะเห็นว่าห้องสัมภาระถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ การโหลดของขึ้นลงไม่ยากเพราะว่าตัวเฟรมตัวนี้ต่ำลงไป ก็เป็นชุด tire fit ไม่มียางอะไหล่นะครับ เป็นชุดปะฉุกเฉิน ยางติดรถเป็นยางเรเดียนด้วย เราใช้งานไม่ได้ลุยอะไรมาก คือก่อนหน้านี้เนี่ยพอเราแบบพูดถึง GLA เก่าใส่ยาง run flat มาก็กระด้างใช่ไหมครับ แต่ run flat มันก็ถือว่า safe อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่บาดบวมฉีกต่างๆ ยังวิ่งได้อีก สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร แต่พวกนี้ก็เจาะนะครับไม่มียางอะไรมาให้ ถ้าตำเนี่ยก็ศึกษาการใช้ได้ในส่วนของ tire fit แต่ถ้าเกิดมันฉีกขาดอุบัติเหตุก็ต้องโทรให้ร้านวิ่งมาเปลี่ยน แล้วก็เวลาที่ จะใช้งานอเนกประสงค์ในส่วนของการพับเบาะก็พับได้แบบแบนราบด้วยนะสำหรับ The New GLA กดสวิตช์ที่หัวไหล่ผู้โดยสารด้านหลังซ้ายและขวากดพับลงไปต่อเนื่องทันทีโดยไม่ต้องเลื่อนรางเบาะอะไรต่างๆ เพราะว่าดีไซน์มานะครับเบาะหลังเนี่ยตำแหน่ง fix อยู่แล้ว แล้วก็แผ่นปิดห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่เนี่ยต่อเนื่องแบนราบ แล้วดูครับพอพับเบาะแล้วกว้างมาก เพราะว่า body รถเนี่ยใหญ่ขึ้นสูงขึ้น คนเข้าไปนอนได้เลยนะครับ คุณภาพการผลิตถือว่าเนี้ยบพอสมควรสำหรับ Mercedes-Benz ที่ประกอบในประเทศไทยนะครับ ที่พูดอย่างนี้คือเทียบ GLA กับ จี แอล บี นะฮะที่ผลิตจากเม็กซิโกที่ผมเอามารีวิวก่อนหน้านี้ จะเห็นว่า GLA นี่เนี้ยบนะเก็บงานดีซิลิโคนต่างๆเนี่ยพอเก็บแล้วทำสีทับไปอีก มันจะเห็นแบบ ความเนี้ยบอะครับ ฝาท้ายเปิดออกไปแล้วสูงพอสมควรนะครับ ก็จะเห็นว่าสวิตช์ที่เขาทำ dummy ไว้ ก็ฟังก์ชันพวกเปิดปิดไฟฟ้าอะไรเงี้ยเวลาตัวส่งออกหรือในอนาคต แต่ตัวนี้มีแค่นี้นะครับ ก็เป็นมือโยกขึ้นโยกลง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในของ The New GLA นะครับ โหประตูเปิดกว้างมาก นะฮะ step แรกเป็นยังไงเรื่องของ safe นี่นะครับหนึ่ง สอง สามโอ้โห คือเขาก็นะฮะล็อกไว้เหมือนกันนะครับ แต่ก็คือจะบอกว่าเปิดได้กว้าง ทั้งสองบานนะครับ แต่ประตูคนขับเนี่ยบานเขาใหญ่จริงๆ ภายในก็หรูหรา แต่สำหรับ GLA นะ ตัวแป้นคันเร่งนะครับจะไม่ใช่แบบออร์แกนนะครับ ออร์แกนคือกดลงไปที่พื้นห้องโดยสารเนี่ยจะเริ่มที่ตัว C Class A Class แล้วก็ GLA เขาจะแขวนอยู่นะครับ GLA เก่าก็แบบนี้นะครับ แขวนอยู่ข้างบน แต่เขาก็ไม่ได้แขวนแบบง่ายๆ เหมือนรถญี่ปุ่นนะครับ งานต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาเนี้ยบ แล้วตัวนี้เป็น AMG Dynamic ก็เป็นชุดแต่งแบบ นะแบบสปอร์ต แล้วก็มีปุ่มยางกันลื่น ติดตั้งมาให้ โอ้แผงประตูนะครับ ตัวนี้หนังกลับ ลายสปอร์ตแบบ Kevlar มือจับต่างๆนี่ฮะ ลองจับกันดูนะครับ เขาจะใช้หนังแบบ สาม แบบก็คือมีหนัง Artico เป็นหนังสังเคราะห์ของ Mercedes-Benz พัฒนาขึ้นก็จะตกแต่งหุ้มนะทั้งตัวเบาะนั่งตัวแผงประตู แล้วก็จะมีตัวผ้าที่เรียกว่า Dynamica Microfiber Black ก็จะมีความหรูหราแบบพวกคล้ายๆหนังกลับแต่คือมันเป็นผ้าที่ให้ feeling ที่แบบเหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยเนี่ยจะหุ้มหนังแท้เลย เป็น Nappa จะเห็นว่าวัสดุตกแต่งภายในเห็นเป็นสีดำแบบนี้เนี่ยทั้งคันนี่แตกต่างกัน พวงมาลัยเป็น Nappa เบาะนั่งเป็น Artico นะฮะหนังสังเคราะห์แล้วก็ผสมกับตัว Dinamica นะเป็นผ้าที่แบบว่าทอขึ้นมาพิเศษ และการตกแต่งนะครับก็จะให้เฉดสีที่แบบสไตล์ AMG นะครับเนี่ย pattern นี้เลยนะครับ พวงมาลัยที่ทำตัวชิ้นงานพลาสติกเป็นเหมือนโครม hairline แล้วก็สลับกับลายที่เป็นลายกราฟิก แบบคาร์บอนไฟเบอร์ จะเห็นว่าโดยรวมทั้งคันนี่ ใช้ได้เลยนะสำหรับเรื่องของความสปอร์ตใน The New GLA เดี๋ยวลองนั่งกันหน่อยนะครับว่ามันนั่งสบายไหม ภายในของ The New GLA ก็กว้างขวางนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกในความสูงนี่เพิ่มขึ้นไป สิบเซนติเมตรถือว่าสูงกว่า gen เดิมเยอะมากๆสำหรับ The New GLA ที่เป็น generation ที่สองนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะแล้วก็มี Ambient Light ที่ว่าจัดเต็มมากๆ หกสิบสี่ สีแล้วก็ไม่ได้อยู่แค่ตัวคาดคอนโซลหรือแผงประตูอย่างเดียว อยู่ที่ช่องแอร์ที่เป็นสไตล์แบบ turbine jet นะแล้วก็คอนโซลตรงกลางนี่ก็มี Ambient Light เช่นกัน เบาะนั่งนั่งสบายครับนะฮะปรับไฟฟ้าที่แผงประตู แล้วก็สามารถเพิ่มความยาวของที่นั่งได้ด้วยนะครับ แต่ละคนนะต้นขาไม่เท่ากัน ตัวปีกเบาะไม่รัดมาก มองมันผ่านนะครับก็เห็นความสปอร์ตนะว่าเฮ้ยดีไซน์แบบ bucket seat แต่นั่งจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าอึดอัดอะไรนะครับ ไม่ได้บีบเหมือนพวก เอ เอ็ม จี แท้ๆนะครับ ถือว่านั่งสบายคนตัวใหญ่นั่งได้ไม่อึดอัดอะไร พวกคันเกียร์ไม่มีอยู่แล้วเป็น Direct Select ที่หลังพวงมาลัยมี Paddle Shift โอ้โห เกียร์ เป็นคลัตช์คู่เจ็ด speed อยู่แล้วนะก็มี Paddle Shift ให้ใช้ และเวลาจะลากเกียร์นะครับก็ใช้โหมดสปอร์ต พูดถึงโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตเนี่ยมี ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นความสุขเล็กๆของคนขับ The New GLA แม้ว่าเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเบนซินสี่สูบนะก็โอเคมีเทอร์โบนะครับเรื่องความแรงเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว แต่ซุ้มเสียงมันอาจจะไม่เร้าใจมากนัก ถ้าคุณขับโหมด Comfort นะฮะซุ้มเสียงมันจะเงียบ แต่ถ้าคุณขับโหมดสปอร์ตมันจะมีเสียงสปอร์ตเข้ามาเฮ้ยรถมันแรงขึ้นเหรอเขาทำอะไรเอ๊ะไหนว่าทำแค่คันเร่งพวงมาลัยเรื่องการตอบสนอง เขาจะมีเสียงสังเคราะห์ออกมาจากลำโพง เขาจะมีไมโครโฟนตัวหนึ่งนะครับรับเสียงจากห้องเครื่องยนต์ แล้วก็นำมาขยายออกทางลำโพง แล้วซุ้มเสียงตัวนี้จะออกแนวสปอร์ต จะมีการ synchronize มีการปรุงแต่งมันสักเล็กน้อย จริงๆเนี่ยมาทำงานตลอดเวลา แต่เวลาที่คุณขับในโหมด Eco และ Comfort เนี่ยเสียงมันจะเบามากแทบจะไม่ได้ยิน แต่ถ้าคุณอยู่ในโหมดสปอร์ต เจ้าเสียงสังเคราะห์ตัวเนี้ยก็จะดังขึ้นมา เวลากดลงไปจะรู้สึกมันแบบเร้าใจขึ้น แต่คนภายนอกเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนเดิม จะแตกต่างจากตัว เอ เอ็ม จี ถ้าเป็น Mercedes เอ เอ็ม จี แท้ๆเนี่ยจะรับเสียงโดยตรงจากเครื่องยนต์นะครับ จะมีท่อนำเสียงรับเสียงจากหน้าเครื่องเข้ามาใต้พวงมาลัยเลย อันนี้คือเป็นเสียงโดยตรง แต่ของ The New GLA เป็นไมโครโฟนรับเสียงออกทางลำโพง รถหลายๆรุ่นที่เป็นรถสปอร์ตนะครับทำแบบนี้ โดยเฉพาะพวก Muscle Car บางทีนะ เคยใช้เครื่อง V แล้วมาใช้เป็นสี่สูบอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่โอเค ฉะนั้นเขาก็จะทำเสียงสังเคราะห์ให้ออกมาทางลำโพง GLA ก็มีเช่นกันนะครับ แต่จะชัดเมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ต หน้าจอ ดีไซน์ออกมาให้ลอยขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สอง จอต่อกันเหมือนใน E-Class ก็ทำให้มันดูหรูหรา แล้วก็เป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับสำหรับจอฝั่งซ้าย คุณจะควบคุมโดย Touchpad ดีไซน์ใหม่ตัวนี้ก็ได้ ส่วนตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นรองข้อมือนะครับ Touchpad เนี่ยใช้ตรงนี้ กด Home หรือว่าจะใช้ที่หน้าจอก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นหน้าปัดจะไม่เป็นทัชสกรีนนะฮะ ก็มีสวิตช์ในการควบคุมฝั่งขวา เลือกได้ดีไซน์หน้าจอแล้วก็ดูข้อมูลพวก trip meter ค่าเฉลี่ยต่างๆ ก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะใช้ตัว touchpad ตัวนี้ก็ได้นะหรือคนที่ไม่ถนัดหรือนั่งอยู่หน้าซ้ายเนี่ยเลื่อนที่หน้าจอได้เลย มาตรวัดต่างๆก็เจ๋งนะ เพิ่มเข้ามาในเรื่องของพวก Infotainment นะฮะ Navigator เป็นฮาร์ดดิสก์อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ Info ตัวนี้ก็คือเป็นข้อมูลในการขับขี่ทั้งเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ Output Torque ต่างๆ แสดงผลหมดเลย ข้างบนเป็น Soft Touch นะครับ หุ้มหนังมาเลย ตัวนี้ก็เป็นลายกราฟิกแล้วมี Ambient Light อยู่เนี่ยตอนนี้ผมเลือกเป็นสีเขียว ทำได้ หกสิบสี่ สี สวยมากๆเนี่ยครับที่ช่องแอร์มีสีเหมือนกัน ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้ หกสิบสี่ สี จะเห็นว่า โอ้โหทำไมต้องมีช่องแอร์อลังการถึง สาม ช่องอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย body ใหญ่ แต่มีเฉพาะแอร์ด้านหน้าไม่มีแอร์หลัง ก็ใช้ช่องแอร์สามตัวตรงนี้แหละในการส่งผ่านความเย็นไปด้านหลัง นี่คือดีไซน์โดยรวมทั้งหมดนะครับ การจะก้าวขึ้นลง ก็ง่ายครับสำหรับ GLA ใหม่นะ ถ้า GLA เก่าเนี่ยไม่ระวังคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นนี่มีโอกาสเจ็บตัวได้เหมือนกันนะครับ หัวกระแทกกับตัวเฟรมประตูด้านบนนะแต่อันนี้คือขึ้นลงง่าย รถสูงขึ้น Headroom เหลือเยอะ ถือว่าเยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับผมที่นั่งสะโพกชิดแบบนี้แล้วสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร Legroom นั่งสบายหมดเลยนะฮะมีมือจับไฟส่องสว่างต่างๆ ที่วางแขน ก็พอใช้ครับ เขาดีไซน์แบบว่าให้มันกว้างเนาะจะเห็นว่าแผงประตูเนี่ยโค้งแล้วก็เว้าเข้าไปนะครับ รถนี่กว้างมากๆ รถเป็นขับหน้า แต่ก็จะมีดีไซน์อุโมงค์เพลาขับอะไรเผื่อไว้นี่ฮะนั่งได้ครับสำหรับผู้โดยสารคนที่ห้า เบาะผ้าไดนามิก้าเขาก็หรูหรานะ ปีกด้านข้างเนี่ยถึงจะเป็นตัวอาร์ติโก้เดินด้ายสีแดง ไม่มีแอร์หลังก็ใช้แอร์จากข้างหน้าผมเล่าไปแล้ว มี power outlet เป็น ยู เอส บี พอร์ตแบบ Type C โอเคเลย มันเอนไม่ได้แล้วนะครับ เลื่อนไม่ได้แล้วคือจะ fix มาสำหรับ GLA นะฮะ ก็ให้ดูว่า นั่งเป็นอย่างไรเหมือนตัวนี้เนี่ย ตรงกลางเนี่ยเขาเหมือนจะสั้นนะครับที่นั่งแต่สำหรับผู้โดยสารคนที่สามและสี่ถือว่าโอเคเลยหลังชันสักหน่อย แต่ก็อยู่ในวิสัยที่รับได้สำหรับรถสไตล์ห้าประตูนะแต่เขาก็จะเพิ่มไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว มีม่านนิรภัยนะครับระเบิดมาถึงนี่เลยเป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่ทางเข้าออกนะ คือสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยกว้างจริงนะครับแต่ด้านหลังเขาก็ประมาณนึงเหมือนลูกขึ้นลงอ่ะคนสูงอายุเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเข้าออกยากหน่อยแต่วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยสบายครับ โดยรวม The New GLA เป็นรถที่น่าใช้มากๆครับคำแนะนำก็คือค่อนข้างแนะนำให้ซื้อนะฮะเมื่อเทียบกับ เอ็กซ์ สี่ สี่สิบ หรือ x หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับได้ของที่แบบว่าเขาจัดมาเนี่ยตัว เอ เอ็ม จี Dynamic สมรรถนะเนี่ยมันพอกันหมดแต่ในเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็มาลองจับเนื้องานอะไรแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าใช้มากๆกับราคา สองล้านสี่ ทอนพันอัตราบริโภคเชื้อเพลิงนะครับยังเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับขับในเมืองนะฮะไม่หนี สิบสอง สิบสาม เดินทางไกลได้เห็นครับ สิบสี่ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรแต่เวลาที่มีโหลดสัมภาระเข้ามานะครับก็อาจจะกินขึ้นมานิดหน่อยแต่การที่รถเนี่ยเป็นเบนซินเทอร์โบนะครับอัตราเร่งก็จะไม่ได้ด้อยนะครับดูจากสเปคแรงบิดของเครื่องบล็อกนี้นะครับที่ทาง Mercedes-Benz จูนมานี่ถือว่าแรงเลยทีเดียวช่วงล่างหลายคนอาจจะเคยขับ GLA เดิมแล้วรู้สึกว่ามันจะตึงตังไปหน่อยนะครับตัวนี้ผมมองว่าถือว่าในราคาที่จ่ายเท่านี้นะครับนุ่มนวลแล้วก็ยังแบบเออไว้ฉันยังซื้อรถเบนซ์ขับอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือน a200 ที่แบบช่วงล่างด้านหลังเป็นคานเนี่ยตัวนี้ยังเป็น multi-link ก็โอเคนะครับความนุ่มนวลยังมีอยู่แล้วหลายคนอยากให้เทียบว่า GLA ใหม่กับ จี แอล บี อะไรดีนะครับถ้าแบบว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเจ็ดที่นั่งนะครับไม่ได้ซื้อเอาเจ็ดที่นั่งแบบ จี แอล บี นี่คือ GLA น่าใช้กว่าเยอะมาดูรายละเอียดของงานประกอบอุปกรณ์ที่ให้มาโดยเฉพาะตัวอุปกรณ์พื้นฐานที่แบบเราเปิดมาเราเห็นนะครับคืออันนี้ยังมีความหรูหราแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าเงินนะฮะกับตัว GLA ที่เป็นประกอบในประเทศแล้วมันจะคุ้มมากๆถ้าซื้อตั้งแต่ช่วงนี้นะครับที่รถเปิดตัวใหม่ๆแต่คนที่เห็นอะไรบางอย่างที่ผมชี้ให้เห็นที่เขาดัมมี่ไว้อย่างเช่นตัวกล้องรอบคันหรือแม้แต่ประตูบานท้ายที่ไม่มีระบบเปิดปิดไฟฟ้าแต่เห็นช่องที่เขาเตรียมไว้เนี่ยอาจจะมีในสเปคส่งออกหรือในอนาคตรุ่นปรับปรุงอุปกรณ์ถ้ารอได้ก็รอได้นะครับอยู่ที่คุณนะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้งานผมมองว่าของที่ให้ตอนนี้ก็โอเคแล้วในอนาคตเชื่อว่าถ้าเป็นรถ Mercedes-Benz เนี่ยสำหรับร้านในเมืองไทยที่เป็นร้านแต่งนะครับอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยคือยกของที่เป็น part แท้เนี่ยเอามาใส่ได้นะครับแต่วันนี้ถ้าซื้อก่อนก็ใช้ก่อนเพราะในอนาคตถ้าเพิ่มอุปกรณ์แต่พวกเครื่องเกียร์อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเดิมแล้วคนที่ซื้อไปแล้วนะครับผมเห็นอย่างหนึ่งนะ ของแต่งที่เป็น accessory แท้เฉพาะรุ่น GLA ที่ทาง Mercedes-Benz เตรียมไว้ให้เนี่ยเฮ้ยน่าใช้หลายตัวนะครับ ถ้าคิดจะซื้อซื้อได้เลย อย่ารอเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยถึงเวลาพอไม่มีออเดอร์อะไรแล้วเนี่ยเขาเลิกผลิตมันหมดไป อย่าง cross bar หรือกล่องที่เป็นกล่องเฉพาะรุ่น GLA นะครับกล่องบนหลังคาเฮ้ยน่าใช้ หรือแม้แต่ดุมล้อที่เป็นตัว AMG อะไรพวกเนี้ยซื้อได้ ผมว่า GLA ก็เป็นรถที่มีอนาคตนะครับทั้งของแต่งแท้ในค่ายรวมถึง part ที่เป็นของสำนักแต่งเนี่ยน่าจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับเป็นรถอีกโมเดลหนึ่งที่ลองขับลองใช้โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยภาพลักษณ์ต่างๆ ขนาดของ body รถนะครับสมรรถนะเครื่องยนต์เป็นรถที่ค่อนข้างแนะนำให้ซื้อใช้ได้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยในเรื่องของการกดติดตามช่อง DriveAutoBlog ทั้งในเรื่องของกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วแต่ว่าแพลตฟอร์มนั้นจะมีอะไรให้ท่านกดนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์ รวมถึงการรีวิวทดสอบแบบนี้ ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ